จิโตเสะยูมะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าตัวเล็กนี่นะคะ ที่ชื่อว่าจิโตเสะยูมะเนี่ยนะ เป็นเด็กน้อยสู้ชีวิตค่ะ คือพ่อกับแม่ของน้องนะคะ ถูกฆ่า แล้วน้องเนี่ยก็คืออยู่ในเหตุการณ์เห็นทุกอย่างด้วย แต่เผอิญคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในตอนนั้นนะคะ คือซากุระเคียวโกะค่ะ แล้วน้องยูมะนะคะก็ถูกทำให้ อยู่ในสภาพที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนต้องเกาะใครสักคนไปด้วย เพราะว่าน้องอ่ะยังเด็กเกินไปที่จะใช้ชีวิตคนเดียว น้องก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบถ้าวันหนึ่งเคียวโกะทิ้งเราไปเนี่ยเราต้องแย่แน่เลย แล้วด้วยความที่ยูมะเนี่ยถูกเคียวโกะพามาอยู่ด้วยนะ อยู่ด้วยสักระยะ ซึ่งอยู่ด้วยสักระยะของเคียวโกะไม่จริงหรอกค่ะ อยู่ด้วยสักระยะของเคียวโกะคือเคียวโกะคงจะดูแลน้องไปตลอดทั้งชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าน้องเขากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเคียวโกะต้องทิ้งแน่เลย แล้วคิวเบเนี่ยก็มาเจอน้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยยูมะ เดี๋ยวยูมะนะ ถ้าทำพันธสัญญาเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะ จะเก่งกว่านี้อีกหลายเท่าเลย แล้วแบบยูมะก็อุ้ยจริงเหรอหนูจะมีประโยชน์เหรอ แล้วเคียวโกะก็บอกไม่ต้องมายุ่งกับเด็ก เอาเรื่องแบบนี้มาใส่หัวเด็กเพื่ออะไร แล้วสุดท้ายนะคะ มันก็มีเหตุผล แล้วจังหวะที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะ ก็เป็นจังหวะที่เคียวโกะเนี่ยออกไปกำจัดแม่มดอยู่ข้างนอก แล้วน้องยูมะเนี่ยก็นอนอยู่ในห้องคนเดียวนะ เพราะว่าเคียวโกะเขาพามาพักที่โรงแรม แล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าอุ้ย มีโอริโกะเนี่ยเข้ามาแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวคุณซากุระเคียวโกะเขาจะตายนะ ถ้าไม่รีบทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะแย่เอานะ แล้วน้องก็แบบเอ้ยเคียวโกะจะตายเหรอได้ยังไงใครทำแล้วใครจะช่วยเคียวโกะล่ะ แล้วโอริโกะก็ไปพูดจี้ใจน้องว่า โอ้เธอก็หน้าตาน่ารักนะ แต่ไม่มีประโยชน์ เท่านั้นแหละค่ะน้องก็เลยวิ่งออกไปหาเคียวโกะคนเดียวนะ แล้วพอวิ่งไปดันไปเจอคิวเบ คิวเบก็เลยถามว่าทำไมหรอเคียวโกะจะเป็นยังไงหรอสุดท้าย น้องก็เลยทำพันธสัญญานะคะ แล้วพอเคียวโกะกลับมาเจอว่าน้องยูมะทำพันธสัญญาเนี่ยเคียวโกะก็โกรธมากเลยนะ แล้วก็บอกว่าจริงๆไม่ควรทำฉันสั่งไว้แล้วไม่ใช่หรอ นั่นแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้น้องยูมะเนี่ยจะต้องเข้ามาข้องเกี่ยวกับ holyquintet จะต้องมาอยู่กับเคียวโกะแล้วก็จะได้เจอมามิในอนาคตนะคะ แล้วในอนาคตเนี่ยเขาก็จะต้องกลับไปเจอกับโอริโกะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฐานะคู่ต่อสู้ค่ะ แต่ผลจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าช่องเราเนี่ยกำลังทำคลิปของเรื่องนี้อยู่ภาคแยกโอริโกะนะ ถ้าอยากฟังเนี่ยก็เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า